ก็รับ โอ ที พี แบบนี้เองนะคะ แค่นี้เองสำหรับคนที่มาทำการตลาดใช่ไหมคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมีการผูกโค้ดแล้วมันจะมีตรงนี้นะคะ ช่องช่องต่างๆตรงนี้เนี่ยบริษัท ดรอปริชเป็นคนทำแอป ดรอปริชนะคะ เป็นคนทำแอปให้ แล้วก็ทำเรื่องของการที่มีคนมากินสินค้าลูกค้าก็จะมารีวิวสินค้าให้ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของระบบแอป ใครอยากกินอะไรก็เข้าไปดูเนาะพี่พรเนาะพี่พรกินดีอ่ะเราก็มาทำแอปตรงนี้ครูเต่ากินดีก็มาทำแอปตรงนี้นี่หลายคนก็มาทำตรงนี้ให้ ในเรื่องของหน้าแรกก็จะเป็นหน้าของช้อปปิ้งหน้าที่สองก็จะเป็นเรื่องของรีวิวและคำว่าบัญชีมัน ใช้ในกรณีคนที่ คนที่ตอนนี้นะจะแตกต่างสำหรับคนที่เป็นลูกค้า เนี่ยค่ะคนที่เป็นลูกค้าก็จะเป็นสีเห็นไหมคะตัวนี้จะจิ้มไม่ได้จะเป็นสีเทาๆจิ้มไม่ได้ สีเทาๆจิ้มไม่ได้นะคะ